เขาจะบอกว่าณตอนนั้นไม่ใช่โครงการของเขา ไม่ใช่แนวคิดของเขา เขาก็ เป็นช้างเท้าหลัง ผู้ชายคนหนึ่งเป็นช้างเท้าหน้า นะครับเป็นช้างเท้าหน้า ดังนั้นแล้วเนี่ย <coughs> ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย เขาก็จะบอก ตรงนะ <laughs> เขาก็จะโยนขี้ทุกอย่างไปให้ผู้ชายคนนั้น เขาจะโยนขี้ทุกอย่างไปให้ผู้ชายคนนั้นแน่นอน
เป็นดราม่าแน่ กูเชื่อว่าเป็นดราม่าแน่
อันนี้ เราวิเคราะห์นะ เราวิเคราะห์ไม่ได้ไปก้าวก่าย การทำงานของ เจ้าหน้าที่ของท่านนะผมแค่วิเคราะห์ว่าเขาจะต่อสู้ไป ในแนวทางไหน ผมแค่วิเคราะห์ให้ฟัง เขาก็จะอ้างตรงนี้ แน่นอนเขาอ้างอยู่แล้วครับ ผู้หญิงคนนั้นเนี่ยอยู่ในนิทานเรื่องนี้นะเขาอ้างแน่นอนว่าเขาเป็นคนดังเขาเป็นคนดังเขาเป็นคนที่มีชื่อเสียงเคยออกสื่อ ออกข่าวออกรายการทีวี ดังนั้นแล้วเนี่ยก็จะมีกลุ่มยูทูบเบอร์ อยู่ในหมู่บ้านไกลปืนเที่ยงที่จะต้องการที่จะมาหาผลประโยชน์มาหาประเด็น มาหาผลประโยชน์มาหาประเด็นที่จะหาเรื่องเขา แล้วก็ทำคลิป หาเงิน สร้างรายได้จากการ ไป ร้องเรียน โน่นนั่นนี่ อยู่ในคดีของ ตุ๊กตาของเขา เขาจะอ้างเรื่องนี้แน่นอน นะครับ <coughs> แล้วทีนี้ ถามว่ามีอะไรที่มันเป็น หลักฐานอะไรไหมที่จะไปยื่น คือ <coughs> หนึ่งก็คือว่าคนที่ไปร้องเรียน คนที่ไปร้องเรียนพื้นที่ตรงนั้นเนี่ย ก็ มีชื่อของเขาด้วยแล้วก็ทีนี้เขาก็มาทำคลิป พูดถึง เรื่องรถแมคโครอะไรประมาณนี้เขาต้องเอาตัวนี้ไปสู้ครับ ต่อมาเนี่ย คุณจะรอดหรือไม่รอดเกี่ยวกับ เอาเรื่องนี้ไปอ้าง ก็แล้วแต่ว่า เขาเคยได้มา2 คดีแล้วไงเขาเคยชนะในแนวนี้มา2 คดีแล้ว ต่อมาก็คือว่า โยนขี้ ทั้งหมดโยนขี้ทั้งหมด ให้กับผู้ชายคนหนึ่ง จะโยนขี้ทั้งหมดให้กับผู้ชายคนหนึ่ง นี่ มันอาจจะรอดแต่มันก็เสี่ยง อาจจะรอดแต่มันก็เสี่ยง เพราะตอนนั้นเนี่ย ในการ ไปจับจองพื้นที่ตรงนั้นไปทำที่ตรงนั้นเขาไม่ได้ทำคนเดียว เขาไม่ทำคนเดียวนะ เขาไม่ได้ทำคนเดียว เขาทำกับผู้ชายคนหนึ่ง ตรงนี้สำคัญนะ ตรงนี้สำคัญ ถ้าเกิดว่า มันเหมือนกับคดีสัตว์มันเหมือนกับคดีหมิ่นที่ ไอ้นอนนาแพ้ <coughs> ไอ้นอนนาแพ้ เพราะอะไรรู้ไหม เขาก็ อ้างว่า ไม่มีชื่อเขาไม่มีชื่อเขา ไม่มีชื่อเขา เอาหน่อย มีครับ ใครบอกว่าไม่มี ใครบอกว่าไม่มีเอกสารมี ทำไมจะไม่มี ผมบอกแล้วไงต้นตระกูลเริ่มแรกมี นอกจากคนที่มาอยู่ใหม่จะไม่มี ต้นตระกูลมี ต้นตระกูลนะเรื่องเอกสารเรื่องสค1พทบใบเสียภาษีเนี่ยต้นตระกูลที่มาอยู่ตรงนี้10 กว่าหลังคาเรือนเนี่ยมีแน่นอน นะครับ มีแน่นอน ทีนี้ เขาจะสู้ไปในแนวทางนี้นะ เขาจะสู้ไปในทางนี้แต่ว่ามันเสี่ยงหรือเปล่า เพราะว่าคดีสัตว์เนี่ยคดีสัตว์เขาก็ชนะนะ คดีหมิ่นเขาก็ชนะเพราะเขาอาศัยตรงนี้ไง อะไรนะไม่ถึง ชื่อเจ้าของเก่า หมายถึงอะไร ไม่มีใบ เจ้าของเก่าเขามี ทำไมจะไม่มีต้นตระกูล ที่มาอยู่ตรงนี้7หรือ10คนนี้มีหมด นะครับเขาบังคับให้ทำด้วย เพราะต้องเสียภาษี ต้องเข้าระบบ นะครับ ทีนี้ คดีสัตว์เนี่ย คดีสัตว์ที่ ไอ้หนุ่มนอนนา เขามีเอกสารนั่นแหละ ของเจ้าของคนเดิม คือ <coughs> มันมีเอกสาร <laughs> มันมีเอกสารแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับว่าเจ้าของคนเดิมเขาจะเสี่ยงหรือเปล่า มันเป็นอย่างนั้น ใช่ ถูกต้องครับแม่ เป็นชื่อของคนเดิม เป็นชื่อของคนเดิมไม่ใช่คนใหม่นี่นะคนใหม่ก็มีเอกสารแต่ว่ามันไม่ถูกต้อง เขามีครบเซตเลยเพราะว่าเขาเป็นต้นตระกูล เขาเป็นต้นตระกูล มีครบเซตแต่ว่ามันขึ้นอยู่กับว่าเขาจะเสี่ยงหรือเปล่า อันนี้ค่อยอธิบายไป แต่เขาจะสู้ไปหนึ่งก็คือว่า เรื่องร้องเรียนกลั่นแกล้ง เรื่องร้องเรียนกลั่นแกล้งแล้วเขาก็ได้เขาน่าจะได้คลิปไปแล้วเขาจะน่าจะได้คลิป ที่มีการ พูดถึงเรื่องการเคลมผลงานกันนะครับอันนี้ไม่ได้ว่าหาเรื่องนะแต่เขาเอาไปใช้แน่นอนเขาเอาไปใช้แน่นอนในเรื่องนี้ครับในเรื่องนี้ เขาเอาไปใช้แน่นอน ต่อมาก็คือ ต่อมาในเรื่องของ ในเรื่องตรงนี้ ในเรื่องของผู้ชายคนหนึ่งเนี่ย เขาจะบอกว่าณตอนนั้นไม่ใช่โครงการของเขา ไม่ใช่แนวคิดของเขา เขาก็ เป็นช้างเท้าหลัง ผู้ชายคนหนึ่งเป็นช้างเท้าหน้า นะครับเป็นช้างเท้าหน้า ดังนั้นแล้วเนี่ย <coughs> ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ย เขาก็จะบอกตรงนะ <laughs> เขาก็จะโยนขี้ทุกอย่างไปให้ผู้ชายคนนั้น เขาจะโยนขี้ทุกอย่างไปให้ผู้ชายคนนั้นแน่นอน เหมือนคดีใหญ่อยู่ในหมู่บ้านไกลปืนเที่ยง ทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องโยนออกจากตัว โยนออกจากตัวเขา ความโกรธเกลียดแค้นความโกรธเกลียดแค้น มีไหม ทำไมจะไม่มี ผู้ชายคนหนึ่งที่โดน ไป20 ปี โดนไป20 ปีมีหรือว่าเขาจะไม่แค้นแค้น เป็นอย่างนี้ผมจะบอกให้ว่า เป็นอย่างนี้ ถามว่าที่ตรงนั้นน่ะ ที่ตรงนั้นผิดไหม ไปกระทำตรงนั้นผิดไหมผิด แต่มันขึ้นอยู่กับว่าใครจะรับผิดชอบ ใครจะรับผิดชอบ เหมือนกับคดีสัตว์ คดีสัตว์สี่ขาน่ะ ไอ้หนุ่มนอนนาเข้าใจว่า คนเรานะผู้หญิงกับผู้ชาย จดทะเบียนสมรสกันแล้วก็ถือว่าเป็นคนคนเดียวกัน ผู้หญิงผู้ชายจดทะเบียนสมรสแล้วก็ถือว่าเป็นคนคนเดียวกัน เป็นคนคนเดียวกัน กลับกลายเป็นแบบว่า คนที่มาเอาสัตว์ กลายเป็นแบบว่าไอ้ผู้ชายคนนั้นมาเอา แล้วผู้หญิงคนหนึ่ง ไม่ได้มาเอา เขาก็บอกว่าไม่รู้เรื่อง ดูนะ <laughs> เขาบอกว่าเขาไม่รู้เรื่องเขาไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับ ผู้ชายคนนั้น มาเอา สัตว์สี่ขา ดูนะ อยู่ในศาลไคฟงเขามองเป็นอย่างนั้น เขาบอก ฟ้องผิดคนหรือเปล่า เพราะว่าไม่มีชื่อเขานี่ ไม่มีชื่อเขา ไม่มีชื่อเขา เขาไม่รู้ อยู่ในเอกสารที่ไปสภ.แห่งหนึ่งก็ไม่มีชื่อเขา ก็ไม่มีชื่อเขา ดังนั้นแล้วเนี่ย ความผิดทุกอย่าง เกี่ยวกับเรื่องคดีสัตว์สี่ขา กลายเป็นแบบว่า กลายเป็นแบบว่าเป็นของผู้ชายเขา เป็นอย่างนั้น แล้วมีการเอา ใบหย่า ไปอ้าง อยู่ในศาลไคฟงเชื่อไหมเชื่อ <laughs> มันเป็นอย่างนั้นนะ คนเราเนี่ย เขากล้านะ ว่า ไม่รู้จักกัน คือไม่รู้เรื่องนี้ว่าผู้ชายคนนั้นเขาไปเอาสัตว์สี่ขาตั้งแต่เมื่อไหร่ไม่รู้ไม่เกี่ยว ผมจะบอกให้นะ เขาไม่สนนะเขาไม่สนกับขึ้นไปอยู่ในนั้นแล้วมีการกล่าวคำสาบานอะไรเขาไม่สนเลย เขาไม่สนเลยว่าเฮ้ยเข้าไปอยู่ในคอก ต้องกล่าวคำสาบาน ไม่สน ยอมใจนะ ยอมใจ อยู่บนภูเขาแห่งหนึ่งก็กล้าดื่มน้ำสาบานผมก็ยอมใจอยู่นะ แล้วถามว่า คดีสัตว์สี่ขาเขาชนะไหมชนะ เพราะเขาใช้วิธีการนี่ไงเขาใช้วิธีการนี้ ใบหย่าอยู่ในนิทานเรื่องนี้ที่สำคัญมากเลยนะ สำคัญ ใบหย่าอยู่ในนิทานเรื่องนี้ที่สำคัญมาก แล้วคดีหมิ่น อยู่ในนิทานเรื่องนี้ ก็ใช้เรื่องนี้ สเต็ปเดียวกันเลยแล้วเขาก็ชนะ